สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูแนท วันพุธที่ 13 มกราคม พุทธศักราช 2564 วันนี้ครูแนทมีนิทานมาฝากหนึ่งเรื่องค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะฟังกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยค่ะ นิทานเรื่องสุนัขกับเงา หรือเราเรียกสั้นๆว่า หมากับเงาค่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสุนัขตัวหนึ่งเดินพลัดหลงเข้าไปในหมู่บ้าน ด้วยความที่มันมีหน้าตาน่ารัก มันจึงโชคดี คนในหมู่บ้านเอาชิ้นเนื้อชิ้นโตให้เจ้าสุนัข เจ้าสุนัขดีใจเป็นอย่างมาก คาบชิ้นเนื้อชิ้นนั้นเอาไว้ในปากอย่างแน่น รีบตรงออกมาจากหมู่บ้าน เพื่อจะได้ไปหาที่กินอย่างสบายใจ ระหว่างทางนั้น ขณะที่มันกำลังข้ามสะพานเหนือลำธาร มันก็เห็นเงาของมันเองสะท้อนอยู่ในน้ำเบื้องล่าง มันจ้องมองอยู่นานด้วยความสงสัย สิ่งที่เจ้าสุนัขเห็นก็คือ สุนัขอีกตัวหนึ่งที่มีเนื้ออีกชิ้นหนึ่งซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าของมันที่อยู่ในปาก ด้วยความโลภของเจ้าสุนัข มันอยากได้ชิ้นเนื้อชิ้นนั้นเช่นกัน มันจึงเห่าใส่สุนัขที่อยู่ในน้ำอย่างเกรี้ยวกราด เพื่อที่จะได้กินชิ้นเนื้อที่ใหญ่กว่า และทันใดนั้นเอง เนื้อที่มันคาบอยู่ก็ร่วงหล่นไปในน้ำ เมื่อชิ้นเนื้อร่วงลงไปในน้ำ ก็ร่วงลงไปใส่เงาของมันเอง น้ำก็กระจายออกใส่เจ้าสุนัข สุดท้ายแล้วเจ้าสุนัขก็ไม่ได้กินเนื้อเลยในวันนั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมากลาภหาย
เพราะอะไร สุนัขจึงปล่อยก้อนเนื้อหล่นลงไปในน้ำ เพราะสุนัขเห็นก้อนเนื้อที่ใหญ่กว่าอยู่ในน้ำ แล้วเด็กๆทราบไหมคะ ว่าเกิดเงาในน้ำได้อย่างไร เพราะสุนัขบังแสง เมื่อแสงกระทบตัวของสุนัขจึงเกิดเงาในน้ำ
1
เด็กๆอาจจะยังไม่เข้าใจ หรือยังงงๆในสิ่งที่ครูแนทพูด งั้นเราไปดูการเกิดเงากันเลยดีกว่าค่ะ
การเกิดเงา
เงาจะเกิดขึ้น เมื่อมีวัตถุมาบังทางเดินของแสง
รูปร่างของเงา
เงาจะมีรูปร่างคล้ายกับสิ่งนั้น เงาของคนเราก็จะมีรูปร่างคล้ายกับคนคนนั้นเช่นเดียวกัน เด็กๆสามารถลากเส้นตามเงาที่ปรากฏขึ้น เพื่อสำรวจรูปร่างของเงาได้
เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากจะทดลองด้วยตนเอง เด็กๆสามารถทดลองได้ด้วยตนเองเลยนะคะ เด็กๆสามารถออกไปยืนกลางแดด แล้วลองทดลองด้วยตัวเองเลยค่ะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ก่อนอื่นเด็กๆอย่าเพิ่งไปทดลองนะคะ มาฟังหรืออ่านคำพื้นฐานกับครูแนทกันก่อนค่ะ วันนี้ครูแนทมีคำพื้นฐานมาฝากเด็กๆค่ะ คำว่า หา เด็กๆพูดตามครูแนทนะคะ หอ อา หา อีกครั้งค่ะ หอ อา หา เด็กๆอย่าทดลองกลางแดดมากเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่กลางแดดมากเกินไปเด็กๆอาจจะไม่สบายได้ค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย